สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม สายหมานแท้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ปั่นนา 20 ไร่นะครับผม ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ก็นี่โชเฟอร์ก็เป็นพ่อผมเองครับผม พ่อครับ คุณพ่อผมนะ <laughs> นี่เอาดูฝีมือ ดูฝีมือ นี่นะครับ นาก็สามเหลี่ยมครับผมนะ นาสามเหลี่ยม มาดูรุ่นเก่าเขาปั่นยังไงครับ มาดูฝีมือเขา โอ้ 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 ฝีมือพ่อผมนะครับ <laughs> จะรีบไปไหน ดูสูตรเขา สูตรทำเหมือนไถ นี่ครับผม โอ้ หว่านข้าวนาปี จังหวัดสุรินทร์ ก็จะห่วยๆ หน่อยครับ โรตารี่เป็นของวิเชียรนะผมนะ วิเชียรนะครับ วิเชียร ก็เราปั่นอยู่ที่ราคา 250 นะครับ ไร่ละ 250 นะครับ รอบสองก็ 400 นะผมนะ รอบสอง 400 นี่นะครับ โอ้ย ตะลุ่ม โอ้โห บรรยากาศก็แดดร้อนมากเลยครับผมวันนี้ กระเดาคลัง กระเดาคลัง ก็ฝนไม่รู้จะมา 2-3 วันนี้หรือเปล่า ดินก็แข็งนะผมนะ ดินแข็งอยู่ แต่ก็พอปั่นได้นะ ดูการหลบ ดูการหลบ ตัวนี้เป็น L36 นะผมนะ ก็อายุ 11 ปีแล้วนะครับผมนะ อายุ 11 ปีแล้ว ก็เสร็จงานวันนี้นะผมนะ เดี๋ยวเป็นยังไง ต่อไปเดี๋ยวจะอัปเดตนะผมนะ อัปเดตคลิปลงเรื่อยๆ นะผมนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะผมนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ